ば感染対策になるというわけではありません。
ถ้าเราใส่หน้ากากแบบนี้นะฮะไม่ได้หมายถึงว่าจะป้องกันได้หมดนะ วันนี้ก็เลยมีผลทดลองกันเลย
では、どんなマスクが有効なのか。
หน้ากากแบบไหนที่จะเป็นประโยชน์
番組では布、
มีหน้ากากที่เป็น นะฮะนูโนะก็คือเป็นหน้ากากผ้าผ้าแบบนี้นะผ้า นี่หน้ากากผ้านะครับ
ウレタン、
นี่ก็คืออุเรตันอุเรตันแบบไหนก็คือพวกฟองน้ำแบบนี้นะฮะฟองน้ำแบบนี้
不織布、
อันนี้ก็คือหน้ากากทางการแพทย์นะฮะทางการแพทย์แบบนี้ นะที่เราใช้กันอยู่นะครับ อันที่สี่
防塵マスクなど素
เป็นหน้ากากนะฮะ เอ็น เก้าห้า
材の違うよん種類のマスクを用意。
เอาหน้ากากสี่อย่างมาใช้ทดลองกัน
専門家の協力のもと、
ใช้นี่ก็คือผู้วิจัยนะนักวิจัย
被験者に普
มาทดลองกันเลย
段つけるようにマスクを装着してもらって、
ให้ใส่หน้ากากตามธรรมดาแบบทุกวันดู
空気中に漂うウイルスが
ดูว่าในอากาศ
どれだけマスクに入り込むか
จะมีละออง นะฮะเข้ามาในหน้ากากได้เยอะขนาดไหน
検証しました。
ตรวจมาดู
これをマスクの中に入れて計測します。
ใส่เข้าไปข้างใน
ウレタンマス
นี่คือหน้ากากนะฮะหน้ากาก อุเรตันอุเรตันก็คือพวกนะฮะพวกฟองน้ำพวกนี้นะฮะมันจะมีผลขนาดไหน
クの場合、
ตึ๊ด
はい、えー、きゅうじゅうななてんによんパー
เก้าสิบสี่จุดสองสี่
セントということですの
รั่ว นะไม่ได้หมายถึงว่าป้องกันได้เก้าสิบสี่ เก้าสิบเจ็ดนะฮะแต่ว่ารั่วถึง
で、まあさんパーセント
รั่วถึง
ぐらい
เก้าสิบเจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่า ใช้ได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเหรอ
はしかか
ชิกะแปลว่าเท่านั้นเองเหรอ ตกใจ
無意味。
ไม่มีความหมายมืออิมิเลยเหรอ
不織布の場合はどうなのか。
แล้วมาดูหน้ากากที่เป็น นะฮะ หน้ากากทางการแพทย์ แบบนี้นะฮะหน้ากากทางการแพทย์แบบนี้จะเป็นไง ตึ๊ด
えー、きゅうじゅうろくてんろくゼロパーセントという。
เก้าสิบหกจุดหกศูนย์ รั่ว
これも無意味。
อันนี้ก็ไม่มีความหมายเหรอ
あのまあ今
รั่ว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
の状況だとあの結構無意味な。
ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่มี
そうですね。はい。
แล้วใส่เพื่ออะไรล่ะ เดี๋ยวดูคำตอบเพื่อนๆ
よん種類のマ
ตั้งใจดูให้จบนะเพราะว่ามันมีความหมาย
スクを計測したところ、
มันรั่วไหม
最も
ตรงแล้วนะมาดู หน้ากากผ้ารั่ว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หน้ากากอุเรตันก็คือ พวกนี้นะฮะ พวกฟองน้ำเนี่ยนะฮะรั่ว เจ็ดสิบหก เอ่อ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสี่ และหน้ากากทางการแพทย์รั่ว เก้าสิบหกจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์
効果が現れたのはエヌきゅうじゅうご規格の防
และที่มันดีที่สุดคือ เก้าสิบ ยังไม่จบนะเพื่อนๆดูผลให้จบนะฮะยังไม่จบนะฮะยังมีคำตอบ เอ่อ เก้าสิบ เอ่อ เอ็น เก้าห้า นะครับรั่ว สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่
塵マスクで、利用者が多い不織布マスクは
คนที่ใช้เยอะที่สุดคือคือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
漏れ率が高い結果となりました。
ถือว่าเยอะนะคนที่ใช้อะไรเยอะคือหน้ากากทางการแพทย์เยอะก็รั่วเยอะแล้วเราจะป้องกันกันยังไงมาดูกัน
しかし、不織布マスクを再び計測し
เรามาตรวจรอบที่สองเกิดอะไรขึ้น
てみると、漏れ率はじゅうろくてん
รั่วจากเมื่อสักครู่นี้รั่ว เก้าสิบหก กลายเป็นรั่ว สิบหกจุดสามแปด นั่นหมายถึงอะไรครับ
さんはちパーセントとは
มันดีขึ้นถึงแปดเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ち割近く減少。
มันดีขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
その秘密は
ความลับคืออะไร เหตุผลคืออะไรเพื่อนๆ คิดว่าคืออะไร เพื่อนๆจะเข้าใจเลยตอนนี้
マスクの付け方にありました。
คำตอบคือ คำตอบคือ
フィルター
วิธีการใส่หน้ากาก ผมพูดใหม่นะ วิธีการใส่หน้ากาก
自体はもうほぼひゃくパーセント。
ท่านบอกนะครับว่าหน้ากากเนี่ยของเราเนี่ยทางการแพทย์ประมาณเกือบเก้าประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ได้ดีอยู่แล้ว แต่วิธีการใส่หน้ากากเนี่ยคือสิ่งสำคัญ
通常の呼吸の流量ではカットできているんですけども、
เราใส่หน้ากากกันไม่ถูกต้อง
それが隙間から入ってきてしまっていることになりますので。
อืม ทำให้เกิดอะไรขึ้น
こうした隙間を少なくするに
วิธีการที่จะไม่ให้อากาศเนี่ยเวลาเราหายใจแล้วมันรั่วเข้าไปละอองไวรัสเนี่ยรั่วเข้าไปในหน้าของเราในจมูกของเราเนี่ย
まず、マスクのワイヤーを
ก่อนอื่น
自分の鼻の形に合うように
คุณจะต้อง
ダブリューの形に
วัดให้ได้
カーブをつけていきます。
ให้มันเนียบกับหน้าให้มันแปะติดกับหน้าให้ได้
さらに、髪やひげを挟まないよう、
อย่าให้มันย่น
マスクのシワを伸ばしながら
นะดึงเข้าไปติดเข้าไป
皮膚と密着させていくのがポイントです。
ให้มันติดกับผิวหน้าให้ได้ให้เยอะที่สุด
付け心地って違ったりします？
違います。
ต่างกันเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะรู้สึกว่ามันฟิตต่างกันเลยใช่ไหมครับใช่ครับ
完璧にフィットしてます。
ต่างกันเลยใช่ไหมครับ
私が自分でつけたやつはあのスムーズに呼吸が
ตอนแรกที่ใส่เนี่ยรู้สึกนะฮะรู้สึกมันโล่งแต่ตอนนี้รู้สึกมันฟิตมากเลย
できていたんですけど、先生につけて。